สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็มีลูกค้านะครับ คือลูกค้าที่เคยเอารถมาทำเครื่องนะครับผมแล้วก็ รถเขาเนี่ยมีอาการ ความร้อนขึ้นนะครับเอาไปใช้นานแล้วแหละทำเสร็จนานแล้ว แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่ามันมีความร้อนขึ้น นะความร้อนขึ้นคือน้ำมันหายไปนะครับผม ตอนเนี้ยผมก็ทำการเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับก็ แกะออกมาก็ นี่นะโอลิงขาดนะครับโอลิงฝามันขาด โอลิงฝามีอยู่3ตัวมันขาดไป2ตัวนะ มีตัวล่างกับตัวกลางขาดไปนะตอนเนี้ยทีนี้น้ำมันก็ดันออกหม้อพักไปนะครับ นี่นะ แล้วก็ตอนเนี้ยสตาร์ทก็ปกตินะเราสตาร์ทให้ดูนะครับผม นะเราสตาร์ทให้ดูนะครับน้ำมันจะนิ่งๆอยู่ นะ เนี่ย หยุดเราก็หยุดกังวลไปได้เลยว่าไอ้ ฝาโก่งอะไรพวกนี้นะไม่โก่งแน่นอนนะเพราะว่าถ้าน้ำนิ่งๆแบบนี้ก็ สบายแล้วนะครับฝาเรียบนะ ถ้าฝาโก่งเนี่ยมันจะมีน้ำเดือดเดือดเป็นฟองๆเหมือนเราต้มน้ำนะครับมันจะเดือดพอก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 ออกมาเลยนะ นี่นะ นี่นะ เนี่ยเดี๋ยวใส่โอลิง หรือใส่ฝาใหม่ก็ได้นะใส่ฝาใส่โอลิงใหม่ก็ได้แล้วลองสตาร์ทไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวถ้ามันไม่หยดก็ถือว่าผ่านไปนะครับผม นะ ได้มาใหม่เลยดิ อ๋อ
ไม่ได้เอาเก็บไว้เพื่อคนอื่นอยากได้
นี่นะเนี่ยลูกค้าเขาไปซื้อมาแล้ว
เขาบังคับให้ขี้เกียจไปซื้อ
ได้ เขา บังคับให้ฝา
ขี้เกียจหา
บังคับให้เอาฝาใหม่มีโอลิงมาด้วยนะครบชุดเลยนี่นะ
150
150 บาทอันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับลูกค้าก็ ไปหาซื้อมาได้มีอยู่ร้านนึงที่เปิดนะเนี่ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงผมใส่แล้วลองเดินเครื่องสัก1ชั่วโมงนะครับผมเนี่ยนะ เนี่ยโอลิงมันขาดตัวเนี้ยนะครับ พอโอลิงมันขาดตัวเนี้ยน้ำมันก็จะดันออกเส้นหม้อพักไปหม้อพักก็จะมีน้ำมันมีสายเดินทิ้งนะครับเดินทิ้งก็จะออก ช่วงข้างหน้านั่นแหละนะครับผม โอเคเนี่ยนะ นี่นะครับก็ ลองสตาร์ทเรียบร้อยใส่ฝาใหม่นะครับ ใส่ฝาใหม่แล้วก็ลองนะครับผมอันนี้ เนี่ย ส่วนใหญ่ที่เป็นน้ำมันหาย กับรถที่เป็นหม้อน้ำแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันเป็นเพราะ โอลิงมันขาดนะครับ โอลิงมันจะมีอยู่3ตัว3ชั้นนะ ชั้นล่าง ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นบนนะครับ ถ้าชั้นล่างขาด1เส้นก็ น้ำดันออกหม้อพักแน่นอนนะครับ แล้วก็ ชั้นที่2เหมือนกันนะครับ ถ้า มันขาดออกไปเนี่ยก็จะออกหม้อพักแน่นอนนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นชั้นที่3ก็จะออกฝาเลยนะ มันจะมี3ชั้นนะครับ แล้วก็สังเกตง่ายๆ ถ้ามันออกหม้อพักเนี่ย นะไอ้ท่อนี้มันจะร้อน ท่อเนี่ยมันจะร้อน แล้วก็เนี่ย สายเดนน้ำทิ้งเนี่ยนะ ผมก็เอาออกมาไว้ตรงด้านนอกเพื่อจะมาดูว่ามันออกยังไงไหมหรือมันจะออกหรือไม่ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะออกแล้ว นะจากการสัมผัสก็จะมาสัมผัสอยู่ที่ เส้นเล็กๆนี่1เส้นนะครับเนี่ยถ้ามันเย็นๆก็ถือว่าปกตินะครับ แต่ว่าเส้นนี้ต้องร้อน เส้นนี้ต้องร้อนนะ เส้นล่างต้องร้อน แล้วก็เส้นบนมันจะร้อนปกติอยู่แล้วนะครับ เส้นในด้านบนเนี่ยมันจะร้อนปกติอยู่แล้วแต่เส้นนี้จะร้อน เนี่ย แล้วก็ถ้าส่วนนี้แก้แล้วเราก็ต้องมาดูส่วนนี้ ถ้าส่วนนี้ไม่มีหยด ตรงนี้ ด้านล่างหัวน็อตนี่นะ ถ้าไม่มีซึมไม่มีอะไรก็ผ่านไปนะ ถ้ามันมีซึมก็ควรเปลี่ยนน็อตใหม่นะครับ หรือเปลี่ยนโอลิงตรงนี้ใหม่นะครับ เพราะว่าน็อตเป็นน็อตพลาสติกนะใช่เราใส่เป็นน็อตสแตนเลสหรือน็อต เหล็กก็ได้ที่มันเป็นเกลียวเบอร์ M10 1.25 นะครับ จะใส่ได้พอดีสั้นๆนะครับ ตัวนี้นะ ส่วนอื่นก็ไม่น่ามีอะไร นี่ผมคิดว่ามันไม่น่ามีปัญหาแล้ว เรียบร้อย เย็น ฝาก็เย็น เนี่ยนะ ฝาเย็นเพราะว่าอะไร น้ำมันดันขึ้นฝาไม่ได้ ฝามันก็จะเย็นนะครับ เนี่ย เนี่ย ร้อน ร้อนปัดเลย โอเคนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าสมมุติว่า ถ้า ลูกค้าเอาไปใช้แล้วมันมีปัญหาอีกเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรผมก็คงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่าลูกค้าคงไม่ได้แวะมาหาแล้วนะครับผมนี่นะ ก็ตามนี้ แต่คิดว่าส่วนใหญ่ที่ผมแก้มาก็มีแค่โอลิงมันขาดเฉยๆนะครับ โอลิงนี่นะ นี่นะ ของใครรู้สึกว่า ฝาใช้มานานแล้ว ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนโอลิงแล้วก็เปลี่ยนฝาใหม่เลย มันจะมีโอลิงมาด้วยนะครับ แบบนี้นะ นี่มีโอลิงมา3อัน ง่ายดีแล้วก็เปลี่ยนฝาไปเลยนะครับ น่าจะมีปัญหาแล้วผมประกอบแล้วนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วถ้ามันมีปัญหา ที่ผมประกอบไปถ้าผมนั่งรอดูอยู่ตรงเนี้ยถ้ามันมีปัญหาเดี๋ยวผมถ่ายเพิ่มให้ดูนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะเรื่องหม้อน้ำ น้ำร้อนจากอะไรไฟแดงไฟเครื่องโชว์จากอะไรนะครับ ส่วนใหญ่มาจากตัวนี้ ส่วนใหญ่มาจากตัวนี้ประมาณ80% 80% อยู่ตรงนี้ นะครับ อีก 10-20% มันจะอยู่จุดอื่นเล็กๆน้อยๆนะครับนิดหน่อยนะครับผม ส่วนใหญ่เกิดจากตรงนี้ที่เจอมาหลายคันก็จะเป็นจากตรงเนี้ยโอลิงขาดเพราะหมุน เวลาเราหมุนเติมน้ำไอโอเติมน้ำยาหม้อน้ำอ่ะเวลาเราหมุนอ่ะหมุนปีนเกลียวมั่งยางขาดมั่งแบบเนี้ยนะครับผมเวลาหมุนต้องทาน ไอจาระบีหรือน้ำมันให้มันลื่นๆนะเพื่อให้มันหมุนเข้ามาง่ายๆนะครับผม อ่ะไปแล้วรอบนี้ไปจริงละโอเคนะครับทีนี้ก็ไปแล้วนะครับผม นะเป็นคลิกตัวนี้คลิกตัวนี้ 125ตัวนี้นะครับ1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกนะพื้นที่เปียกๆอยู่แห้งหมดแล้วนะตอนเนี้ยไม่น่ามีอะไรแล้ว นะไม่มีหยด ไม่มีหยด นะครับไม่มีหยดแน่นอน แห้งแก๊ก โอเคโอเค ท่อเย็นเจี๊ยบไม่มีร้อนนะครับ สบายโอเค เรียบร้อย โอเคครับผมตามนี้นะครับ เนี่ยใครมีปัญหาเรื่องความร้อนขึ้นแวะมาหาผมก็ได้นะครับผม